ครับที่ผ่านมาเราจะเห็นแล้วว่า ประโยคนี้เนี่ยไม่ได้ประกอบขึ้นด้วยคำเป็นคำคำ แต่เป็นการที่เราเอาคำ มารวมกันแล้วทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าวลี ในแต่ละวลีในภาษาอังกฤษก็จะมีคำคำหนึ่งเป็นคำที่เป็นคำแกนเป็นคำที่สำคัญที่สุดในกลุ่มคำนั้น เราก็จะเรียกชื่อกลุ่มคำนั้นตามคำที่เป็นแกนเช่น noun phrase ก็คือมีวลีที่เป็น มี head noun คือ noun เนี่ยเป็นแกน verb phrase ก็คือมี verb group เป็นแกน adverb phrase ก็คือ phrase ที่มี adverb เป็นแกน adjective phrase ก็คือ phrase ที่มี adjective เป็นแกน participle phrase ก็คือ phrase ที่มี participle เป็นแกน infinitive phrase ก็คือ phrase ที่มี infinitive เป็นแกน gerund phrase ก็คือ phrase ที่มี gerund เป็นแกน prepositional phrase ก็คือ phrase ที่มี preposition เป็น preposition เป็นแกน และ interrogative phrase ก็คือ phrase ที่มีคำถามเป็นแกนนะครับ นี้มาเราจะมาเริ่มกันที่ วลีที่หนึ่ง นะครับ โครงสร้างของวลีที่สำคัญมากๆในภาษาอังกฤษ เพราะเป็นคำประเภทที่มีความหมายหลักๆนะครับ ก็คือคำนาม คำนามมีส่วนประกอบที่มาขยายนะครับ ได้หรือจะมาโดดๆก็ได้ คำนามที่จะอยู่โดดๆได้ในนามวลีก็คือคำนามที่เป็นพหูพจน์ อย่างเช่น men children นะครับ หรือนามที่นับไม่ได้อย่าง water money พวกนี้เป็นนามที่นับไม่ได้ ก็สามารถปรากฏโดดๆได้ในประโยค นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรขยาย แต่ถ้าเกิดคำนามนั้น เป็นนามนับได้แล้วก็เป็นเอกพจน์จะต้องเกิดพร้อมกับ determiner เสมอ เช่น boy เป็นคำนามนับได้ นะครับ ต้องมี a boy อย่างเนี้ยก็คือ a เป็น determiner ตัวหนึ่ง book ก็นับได้ ปรากฏโดดๆไม่ได้ต้องมี determiner เช่น my มาอยู่ข้างหน้า determiner คืออะไรนะครับ determiner มีอยู่ทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง คือ article นะครับ article ก็มีอยู่ สาม คำ a an the นะครับ a an นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์นะ แล้วก็ไม่ระบุเฉพาะเจาะจง ถ้าจะระบุเฉพาะเจาะจงจะใช้ the นะครับ demonstrative adjective มีแค่ สี่ คำในภาษาอังกฤษคือ this that นะครับนำหน้าคำนามเอกพจน์ ชี้ใกล้ this ชี้ไกล that these those นะครับนำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ ชี้ใกล้ these ชี้ไกล those นะครับ possessive adjective ก็จะมีพวก my your his her their our its พวกนี้นะครับแสดงความเป็นเจ้าของ นี่อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ สาม และกลุ่มที่ สี่ เราเรียกว่า quantifier คือคำบอกปริมาณ เช่น several many some เป็นต้น ตัวอย่างประโยคเช่นนะ men like women men พหูพจน์ women พหูพจน์นะครับเกิดโดดๆในประโยค A man likes a woman แต่ถ้า man จะมี determiner woman เอกพจน์ก็มี determiner แต่ people เป็นพหูพจน์ไม่ต้องมี money นับไม่ได้ไม่ต้องมี Water is very important water นับไม่ได้ก็ไม่ต้องมี มาดูรายละเอียดชัดๆ โดยใช้ tree diagram นะครับ ว่าเวลาที่เราวิเคราะห์โครงสร้างออกมา เวลาที่เราเขียนหรือเราอ่านหาความผิดพลาดในประโยค จะเห็นว่า men คำเดียว อยู่เป็น noun คำเดียวและอยู่ใน noun phrase นะครับ tense บอกความเป็น present กับคำว่า like นะครับ เป็นรูป present ประธานพหูพจน์ใช้ like ถ้าประธานเอกพจน์ like ก็จะเติม s อันนี้คือ present form ของกริยา women คำนามคำเดียวอยู่ใน noun phrase นะครับ ตัว women เป็นอะไร like เป็นอะไรนะครับ men เป็น subject like เป็น predicate เป็นตัวบอกภาคแสดง แล้ว women ก็เป็น direct object เป็นกรรมตรงนะครับคำนามโดดๆอยู่ในนามวลีนะครับ หรืออีกตัวอย่างประโยคหนึ่ง people want money people ก็เป็นคำนามพหูพจน์อยู่ใน noun phrase money เป็นคำนามเป็นเอกพจน์นะครับ เป็นเอกพจน์ เป็นนามนับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมี determiner เป็นคำที่มีความหมายทั่วไปว่าคนต้องการเงิน ใครๆก็ต้องการเงิน เงินไหนไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนะครับคำว่า money ก็เกิดได้ตามลำพังในโครงสร้างของนามวลีนะครับ อีกประโยคหนึ่งที่เป็นตัวอย่าง Water is important. Water is important. น้ำเห็นไหมครับ น้ำที่ไหนไม่ระบุ น้ำทั่วไปนะครับ ไม่ต้องมีอะไร เกิดได้ตามลำพังเพราะน้ำนับไม่ได้ นับไม่ได้ถือว่าเป็นเอกพจน์กริยา is ใช่ไหมครับ เป็น present ทีนี้ส่วนขยายมา important น้ำสำคัญ important เป็น adjective อยู่ใน adjective phrase ทำหน้าที่เป็น subject เขามันจะเห็นว่าเอา water สามารถเกิดได้โดยที่ไม่ต้องมีส่วนส่วนประกอบอื่นนะครับ เป็น noun phrase แต่ถ้าเกิดคำว่า man หรือ woman ที่เป็นนามที่นับได้เอกพจน์ จะเกิดโดดๆไม่ได้ A man likes a woman อย่างเงี้ยต้องมี a นำหน้า man woman ก็เหมือนกันต้องมี determiner นะครับนำหน้าถึงจะเข้าโครงสร้างของประโยคได้โดยที่ไม่ผิดนะครับ man เอกพจน์ like เติม s นั่นก็แสดงว่าเป็น present a woman ก็เป็น direct object ของ likes นะครับ นอกจาก determiner แล้วนะครับ ส่วนขยายคำนามที่เป็นแกนของนามวลีนะครับ ที่เราเรียกว่า head noun ทำไมถึงเรียกว่า head noun เพราะเป็นคำนามที่มีความสำคัญนะครับสำคัญที่สุดในโครงสร้างเราก็เราเรียกว่า head noun เพราะว่าส่วนขยายที่มาวางไว้ตำแหน่งหน้าคำนามนะครับ วางไว้ตำแหน่งหน้าคำนามที่เราเรียกว่า pre นะครับ modifier pre modifier ส่วนที่ขยายที่ขยายหน้าคำนามเราเรียกว่า pre modifier บางคนเรียกว่า pre noun modifier นะครับส่วนที่มาขยายอาจจะเป็นคำนามหรือเป็น participle หรือเป็น adjective อย่างในตัวอย่างนะครับ ใช้คำนามขยายคำนาม อันนี้เป็นนามวลี โครงสร้างของนามวลี an ในที่นี้ก็คือบอกความจำนวนว่ามีหนึ่ง มีอะไรหนึ่ง มี project มีอยู่หนึ่งโครงการ โครงการอะไร โครงการวิจัย ใช้อะไรมาขยายคำนามนะครับ research เป็นคำนาม action ก็เป็นคำนาม ทั้งหมดมาขยาย project นะครับ action research เป็นคำนามที่มาอยู่ข้างหน้านะครับ ขยายคำนาม คำนามที่เป็นแกนเราเรียกว่า head noun นะครับ บางครั้งจะเห็นว่าคำนามวางเรียงกัน สามสี่ คำอยู่ข้างหน้า ให้เรารู้ว่าคำนามตัวสุดท้ายคือคำนามแกนที่มีความหมายหลักนะครับ เครื่องหมายตรงนี้ n bar หมายความว่าคำนามนี้สามารถขยายไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้อีกนะครับ เราจะเห็นว่าเราแยก determiner ไว้ข้างบนส่วนขยายอื่น เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่า determiner มีความสำคัญโดยตรงกับคำนามที่เป็น head นะครับ มาดูตัวอย่างคำที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้าที่เป็น pre-modifier อีกคำหนึ่งนอกจากคำนามแล้ว ส่วนขยายที่มาอยู่ข้างหน้าคำนามที่เป็น head ก็คือ adjective นะครับ adjective อาจจะมีส่วนขยายหรือไม่มีส่วนขยายด้วยนะครับ ก็เลยต้องเขียนไว้เป็น adjective phrase ก่อน เพื่อสามารถที่จะแยกได้อีกว่าสมมติ adjective ตัวนี้มีส่วนขยายเราก็ขยายได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นวลี แต่คำนี้มีคำเดียว a determiner special adjective คำนามคือ project โครงการพิเศษเฉพาะนะครับ อันนี้เป็น adjective มาขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้าคำนามในตำแหน่งหน้าคำนาม อีกคำประเภทหนึ่งที่สามารถที่จะมาขยายคำนามได้ก็คือ participle นะครับ participle อย่างเช่นในวลีที่บอกว่า the rising competition การแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ rising มาจาก verb คำว่า rise แล้วเติม ing รูปนี้เราเรียกว่า participle นะครับ participle ก็มาขยายอยู่ข้างหน้าคำนามนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแปลก็ต้องแปลจากคำแกนก่อน ภาษาไทยเราจะขึ้นต้นว่านามวลีด้วยคำแกน ก็คือการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนะครับ participle มีอยู่สองรูปนะครับ ลองมาดูอีกรูปหนึ่ง เมื่อกี้เป็น verb ที่เติม ing the broken window คำว่า broken เป็น verb ช่องที่สามนะครับ เป็น participle อีกแบบหนึ่งนะครับ participle มีสองรูปคือ present participle ก็คือกริยาที่เติม ing อย่าง rising แล้วก็ past participle ก็คือ verb ช่องที่สามอย่างคำว่า broken ทั้งสองคำเอามาขยายคำนามได้เหมือนกัน แต่ความหมายจะต่างกันตรงที่เวลาที่ใช้ verb เติม ing คำนามความหมายของคำนามนั้นก็คือคำนามนั้นเป็นผู้กระทำกริยาตัวนั้นหรือใช้ในการกระทำกริยา แต่ถ้าเป็นกริยาช่องที่สามจะแปลว่าคำนามนั้นถูกกระทำเหมือน the broken window แปลว่าหน้าต่างที่ถูกทำให้แตกนะครับ ต่อไปคำที่ทำหน้าที่เป็น pre-modifier อาจจะเกิดร่วมกันได้นะครับ แทนที่จะมามาประเภทเดียวอาจจะหลายประเภทมาเรียงกันอยู่หน้า head noun ตัวอย่างเช่น those นี่ determiner ใช่ไหมครับ recycled เป็น verb ช่องที่สามเป็น past participle plastic เป็นคำนามนะครับ แล้วก็ head คือ bag สามารถเรียงกันอยู่อย่างนี้แต่เขาจะไม่สลับที่กันนะครับ บางครั้งนะครับ โครงสร้างที่ขยายคำนามที่วางเรียงกันไว้อย่างนี้ก็ทำให้เกิดความหมายที่เราเรียกว่า ambiguity นะครับ คือความกำกวม ซึ่งเกิดจากโครงสร้างอย่างตัวอย่างในนามวลี an American history teacher อย่างเงี้ย determiner a teacher เรารู้แล้วว่าครูคนหนึ่ง แต่ครูอะไร มีส่วนขยายอยู่สองคำคือ American กับ history นะครับ โครงสร้างอย่างเงี้ยทำยังไงถึงจะรู้ว่ามีสองความหมาย แสดงให้เห็นให้เห็นสองความหมายอย่างชัดเจนก็คือลองใช้ tree diagram นะครับ An American history teacher ความหมายแรก history ก็มาขยาย teacher American ก็มาขยาย teacher เพราะฉะนั้นในโครงสร้าง tree diagram นี้ความหมายชัดเจนว่าเป็นครู ครูที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นชาวอเมริกันนะครับ เพราะอเมริกันนี้ขยายครูครูอเมริกัน แต่ในอีกความหมายหนึ่งนะครับ เราสามารถแยกให้เห็นความกำกวมของโครงสร้างนี้ได้ก็คือ American มาขยาย history ก็ได้ ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นครูคนหนึ่งครูครูทำไม ครูสอนอะไร สอน American history ก็คือประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับ นี่คือความหมายที่ซ้ำซ้อนกัน เวลาที่เกิดความหมายซ้ำซ้อน เพื่อไม่ให้เกิดความกำกวมแบบนี้ คนที่ศึกษาโครงสร้างของภาษามาก ๆ ก็สามารถที่จะเขียนใหม่นะครับ เพื่อเลี่ยง structural ambiguity คือความโครงสร้างที่กำกวม แต่ก็ใช้โครงสร้างอื่น โดยให้ความหมายชัดเจนอย่าง an American เป็นคนอเมริกัน who teaches history ที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ หรือ a teacher who teaches American history เป็นครูที่สอนประวัติศาสตร์อเมริกัน ความหมายสามารถที่จะแยกออกให้ชัดเจนได้โดยที่ไม่ต้องมีความกำกวม โดยเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ต่อไปคำอีกประเภทหนึ่งที่ใช้ขยายคำนามก็คือจำนวนนะครับ uh, number number มีอยู่สองประเภทก็คือ ordinal number ordinal number ก็คือ first second third fourth อย่างเงี้ยนะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ cardinal number คือเลขนับ one two three four five six นะครับคำสองประเภทเนี่ย ถ้าเอามาขยายคำนาม จะต้องวางเรียงกันก็คือต้อง ordinal number ต้องมาก่อน cardinal number นะครับ อย่างเช่น my first two cars นะครับ my first two cars รถสองคันแรกของฉัน เวลาที่แปลเราจะแปล เห็นไหมครับว่า เวลาที่เราเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยในโครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษนั้น noun phrase นั้น ภาษาไทยจะไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษก็คือแกนของภาษาอังกฤษตั้งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าส่วนขยายอยู่ข้างหน้านะครับ ในขณะที่ภาษาไทยต้องเอาแกนตั้งไว้แล้วขยายไปข้างหลังคือรถยนต์สองคันแรกของฉันอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องรู้โครงสร้างที่แตกต่างอย่างชัดเจนระหว่าง noun phrase ในภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ